สวัสดีค่ะ วิริยพรอยู่นานค่ะ ประชาชนคนทรายมูลนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่บ้านของดิฉันค่ะ ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลทรายมูลค่ะ มาดูกันสิคะว่าตำบลทรายมูลมีอะไรมาอวดท่านผู้ชมมั่งค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปนะคะท่านผู้ชม ดิฉันขอสูดอากาศยามเช้าสดชื่นสดชื่น ให้ชุ่มปอดกันก่อนนะคะ สดชื่นดีจริงๆค่ะท่านผู้ชม พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลทรายมูล เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลขนาดกลาง บนถนนพิบูลโขงเจียม ตำบลทรายมูล อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ห่างจากตัวอำเภอพิบูลมังสาหารประมาณ 10 กิโลเมตร มีพื้นที่รวมทั้งสิ้น 29.97 ตารางกิโลเมตร หรือ 19,165.27 ไร่ ประชากรทั้งหมด 5,914 คน จำนวนครัวเรือน 1,130 ครัวเรือน แยกเป็น 10 หมู่บ้าน ประชาชนในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลทรายมูล ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา อุตสาหกรรมในครัวเรือน ประมง และค้าขาย
ก่อนที่จะเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ อีกสถานที่หนึ่งที่ดิฉันอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชม และพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้รู้จัก ถ้าหากว่ามาที่ตำบลทรายมูลนะคะ ก็ควรที่จะหาเวลาว่างไปสักการะหลวงปู่เสากันตสีโล ณ วัดดอนธาตุแห่งนี้ค่ะ ซึ่งท่านเป็นพระอริยสงฆ์ผู้วางรากฐานในการวิปัสสนากรรมฐาน ให้ศิษยานุศิษย์ได้ปฏิบัติมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปสักการะพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ปัจจุบันยังมีสังเวชนียสถานและอัฐบริขารของหลวงปู่เสากันตสีโรที่เหลืออยู่ที่วัดดอนธาตุอาทิเช่น กุฏิหนึ่งหลัง รูปเหมือน แท่นหินนั่งสมาธิภาวนา บาตร ผ้าปูนั่งอาสนะ กาน้ำ รวมทั้งอัฐิธาตุจำนวนหนึ่ง และศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันจัดสร้างเจดีย์บรรจุอัฐิและเครื่องอัฐบริขารของท่านไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้สักการะบูชา ค้นคว้า ศึกษา ข้อวัดปฏิบัติ แนวทางของหลวงปู่เสากันตะสีโร หลวงปู่เสากันตะสีโร เป็นพระปรมาจารย์5องค์แรกของสายวิปัสสนาธุระที่คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนทั่วไปให้ความเคารพนับถือว่าเป็นพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ และเป็นผู้วางรากฐานการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ให้ศิษยานุศิษย์ได้ปฏิบัติสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน โดยมีศิษย์ที่ยึดถือเป็นแนวทางปฏิบัติตลอดมา อาทิเช่น หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเป็นต้น หลวงปู่เสากันตะสีโรท่านได้มรณภาพด้วยอริยบทขณะกราบครั้งที่3ในอุโบสถวัดอมาตยาราม อำเภอวันนวัยทยากร นครจำปาสัก ประเทศลาว เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2484 และศิษยานุศิษย์ได้อัญเชิญศพมาณวัดบูรพาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ทำพิธีฌาปนกิจประชุมเพลิง ในเดือนเมษายน 2486 สิริอายุรวม 82 ปี 3 เดือน 1 วัน
ค่ะหลังจากที่เราไปเคารพสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของตำบลทรายมูลกันแล้วนะคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลทรายมูลค่ะ เราจะเข้าไปดูกันนะคะว่าเขามีหลักการบริหารจัดการภารกิจ และบทบาทหน้าที่ภายในองค์กรรวมไปถึงการให้บริการประชาชนอย่างไรกันบ้าง เข้าไปชมค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลทรายมูล แบ่งการบริหารออกเป็น 4 ส่วนดังนี้ 1. สำนักปลัดมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับการจัดทำแผนพัฒนาตำบล การจัดทำร่างข้อบัญญัติและข้อบังคับตำบล การประชุมสภา การจัดทำระเบียบสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล การเลือกตั้ง งานเกี่ยวกับกฎหมายและคดีการประนีประนอม ข้อพิพาทต่างๆ งานส่งเสริมการเกษตร การท่องเที่ยว การศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม การดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม การให้คำปรึกษาในหน้าที่และความรับผิดชอบการบริหารงานบุคคล และปกครองบังคับบัญชา พนักงานส่วนตำบล ลูกจ้าง พนักงานจ้างทั้งหมด การดำเนินการเกี่ยวกับการอนุญาตต่างๆ รวมทั้งกำกับการเร่งรัดการปฏิบัติราชการของส่วนราชการในองค์การบริหารส่วนตำบล ให้เป็นไปตามนโยบาย แนวทางและแผนปฏิบัติราชการขององค์การบริหารส่วนตำบล รวมถึงปฏิบัติหน้าที่อื่นที่เกี่ยวข้อง โดยแบ่งส่วนราชการภายในออกเป็น 7 งานดังนี้ 1. งานบริหารงานทั่วไป 2. งานนโยบายและแผน 3. งานกฎหมายและคดี 4. งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย 5. งานกิจการสภา 6. งานส่งเสริมการท่องเที่ยว และ 7. งานสวัสดิการสังคม 2. ส่วนการคลังมีภาระหน้าที่เกี่ยวกับการจัดทำบัญชี และทะเบียนรับจ่ายเงินทุกประเภท รวบรวมสถิติเงินได้ประเภทต่างๆ การจัดหาผลประโยชน์จากสิ่งก่อสร้างและทรัพย์สิน ตรวจสอบงานของจังหวัด และสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน การเร่งรัดใบสำคัญ และเงินยืมค้างชำระ การจัดเก็บภาษี การประเมินภาษี การพัฒนารายได้ การออกใบอนุญาตและค่าธรรมเนียมต่างๆ โดยแบ่งส่วนราชการภายในออกเป็น 4 งาน คือ 1. งานการเงิน 2. งานบัญชี 3. งานพัฒนาจัดเก็บรายได้ และ 4. งานทะเบียนทรัพย์สินและพัสดุ 3. กองช่าง แบ่งภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบออกเป็น 4 ด้านดังนี้ 1. งานก่อสร้างมีหน้าที่รับผิดชอบงานก่อสร้างและบูรณาการงานก่อสร้างและบูรณะสะพาน ทางระบายน้ำ งานควบคุมการก่อสร้าง ถนน สะพาน และโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ 2. งานออกแบบและควบคุมอาคารมีหน้าที่รับผิดชอบดังนี้ งานออกแบบงานเขียนแบบและคัดลอกแบบแปลนของอาคาร เขื่อนสะพาน และสิ่งก่อสร้างอื่นๆ จัดทำข้อมูลด้านวิศวกรรม พร้อมจัดเก็บและทดลองคุณภาพวัสดุ ควบคุมการก่อสร้างอาคารตามระเบียบกฎหมาย 3. งานประสานสาธารณูปโภค มีหน้าที่ซ่อมแซมบำรุงรักษา ไฟฟ้า ประปา และการระบายน้ำ 4. งานผังเมืองมีหน้าที่รับผิดชอบควบคุมการใช้ประโยชน์ที่ดิน การพัฒนาโครงข่ายการคมนาคมขนส่ง ด้านการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว ให้เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวของจังหวัด อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และ 4 ส่วนสุดท้าย ส่วนการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม มีภาระหน้าที่เกี่ยวกับงานจัดการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาศาสนาวัฒนธรรม และขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น สนับสนุนการกีฬาและนันทนาการ โดยแบ่งส่วนราชการภายในออกเป็น2งาน คือ 1. งานส่งเสริมการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม มีหน้าที่ส่งเสริมและสนับสนุนศูนย์การเรียนรู้ชุมชน ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สนับสนุนกิจการ ศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่น 2. งานกิจการโรงเรียนมีหน้าที่รับผิดชอบดังนี้ จัดการศึกษาพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก จัดกิจกรรมเด็กและเยาวชน ส่งเสริมสนับสนุน เสนอแนะ และการเผยแพร่เกี่ยวกับการศึกษาและงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง หรือได้รับมอบหมาย
เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับการบริหารจัดการภายในองค์การบริหารส่วนตำบลทรายมูลค่ะ ซึ่งอบต.ของเราได้มีการแบ่งขอบเขตภาระหน้าที่ไว้อย่างเป็นระเบียบแบบแผน เพื่อสนองต่อการพัฒนาของตำบลของเราอย่างยั่งยืนค่ะ และต่อไปนะคะดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปพบกับอุตสาหกรรมในชุมชน ที่สร้างชื่อเสียงและก็สร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวตำบลทรายมูล นั่นก็คือการทำค้องนั่นเองค่ะ
ผลิตภัณฑ์ดีเด่นของตำบลคือผลิตภัณฑ์ค้องซึ่งเป็นอาชีพมั่นคง ยั่งยืน มีรายได้ที่แน่นอน สามารถผลิตและจำหน่ายได้ตลอดทั้งปี ประชาชนในตำบลทรายมูล80%ยึดอาชีพทำค้อง ควบคู่ไปกับการทำนา ผลิตภัณฑ์ค้องเป็นผลิตภัณฑ์ดีเด่นของตำบลทรายมูล ผ่านการคัดสรรผลิตภัณฑ์โอท็อประดับประเทศปีพ.ศ. 2547 การผลิตและจำหน่ายค้องนอกจากจะผลิตไว้จำหน่ายภายในประเทศแล้ว กลุ่มผลิตค้องของตำบลทรายมูลยังมีการจำหน่ายค้องไปยังประเทศเพื่อนบ้าน เช่น ลาว กัมพูชา และยุโรปบางประเทศ ลูกค้าส่วนใหญ่นิยมสั่งซื้อค้องเพื่อไปถวายวัดในเทศกาลบุญกฐิน และซื้อเป็นของที่ระลึกให้กับผู้ใหญ่ โดยเฉพาะนักการเมือง เพราะเชื่อกันว่าการให้ค้องจะทำให้เกิดสิริมงคลกับชีวิต ทำให้ชื่อเสียงโด่งดังกึกก้องเหมือนเสียงค้อง
ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับช่างทำค้องและกลุ่มผลิตค้องนะคะเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากในตำบลทรายมูลค่ะแต่ช่างที่มีฝีมือและประสบการณ์มีเพียงไม่กี่ท่านเท่านั้นค่ะและในวันนี้นะคะดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับบุคคลท่านหนึ่งซึ่งท่านได้คลุกคลีและมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำค้องมาอย่างยาวนานค่ะบุคคลท่านนี้คือ นายทองศรีคณาสาค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ใหญ่ทองศรีคะทราบว่าตำบลทรายมูลเนี่ยนะคะมีสินค้าโอท็อปนะคะที่มีชื่อเสียงนั่นก็คือค้องนะคะ
ครับ
อยากจะให้ ไม่ทราบว่าการทำค้องเนี่ย ทำยากไหมคะ
ไม่ยากครับไม่ยากครับ
อ๋อค่ะแล้วเขามีกระบวนการขั้นตอนผลิตยังไงบ้างคะผู้ใหญ่
ครับเดี๋ยวถ้าอยากรู้จริงผมจะพาไปดูขั้นตอนการผลิตครับ
โอเคได้เลยค่ะผู้ใหญ่ไปเลยค่ะ
ครับ ไม่ยากครับไม่ยาก
ค่ะ
เชิญครับ
หลังจากที่ใช้ไม่ได้ ค่ะและทั้งหมดที่ท่านผู้ชมได้รับชมไปแล้วนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการภายในองค์กรให้เป็นไปตามหลักและนโยบายของทางราชการแล้วนะคะการส่งเสริมอาชีพต่างๆรวมไปถึงด้านสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานของพี่น้องชาวตำบลทรายมูลนะคะซึ่งอยู่ภายใต้การบริหารงานของนายวิเชียรผลขาว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทรายมูลค่ะซึ่งตอนนี้ดิฉันได้อยู่กับท่านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะท่านนายกคะ
สวัสดีครับครับครับ
ค่ะค่ะวันนี้นะคะก็ ดีใจนะคะที่ได้มาพบกับท่านนายกนะคะซึ่งอยากจะเรียนถามท่านนายกนะคะว่า
ครับ
หลักการและแนวคิดในการบริหารองค์กรของท่านเป็นยังไงบ้างคะ
ครับส่วนมากก็จะเน้นเกี่ยวกับบุคลากรอยู่ในอบต.ทรายมูลนะครับเนาะแล้วก็จะเน้นถึง
ค่ะ ค่ะ
ให้มีระเบียบวินัยครับทำให้ถูกกฎระเบียบครับอยู่หน่วยงานขององค์กรครับก็จะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บริหารกันไปแบบง่ายๆครับแบบพ่อปกครองลูกอย่างนั้นแหละเพราะว่ามันเป็นองค์การบริหารเล็กๆนะมันก็ไม่เป็นหน่วยงานที่ใหญ่ภาษีก็ไม่มากครับผม
อือฮึ อ๋อค่ะดีเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ เอ๊ะในบุคลากรในองค์กรได้มีทั้งหมดกี่คนนะคะมีเยอะไหม
ก็ประมาณ 40 คนครับประมาณ
40คนรวมทั้งหมดเลยใช่ไหมคะทั้งข้าราชการ
ครับผม ครับรวมทั้งข้าราชการรวมทั้งพนักงาน
ค่ะ ค่ะ
ครับลูกจางหมดทุกอย่างนะครับผมมันก็จะ
อ๋อ้ ค่ะ ค่ะ
มีมากพอสมควรครับเพราะว่าตอนนี้ก็รายจ่าย
อือฮึ
ก็มากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่ารัฐบาลก็ พยายามปรับเงินเดือนขึ้นนะครับครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันเนาะก็ทำตามนโยบายของรัฐบาลครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ค่ะ
ปริญญา
อันนี้คือภายในองค์กรนะคะในส่วนของอื่น
ใช่
ในส่วนของภายในองค์กรในท้องถิ่นของเราในชุมชนของเรานะคะท่านนายกมีการสนับสนุนในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็น ด้านการ ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีตรงนี้ครับ เราได้มีการสนับสนุนท้องถิ่นยังไงบ้างคะ
ส่วนมากก็จะยึดประชาชนเป็นใหญ่ครับในอยู่ภายในตำบลนะครับเพราะว่าส่วนมากก็จะออก
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เคยรับนโยบายกับพ่อแม่พี่น้องมาเกี่ยวกับการพัฒนาทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับประชาชนจะเอาประชาชนเป็นใหญ่นะครับผม
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า เป็นงานโครงสร้างพื้นฐานเป็นส่วนมาก
อืม
เกี่ยวกับถนนหนทางแต่ว่าก่อนจะทำอะไรก็ต้องไปออกประชาคมหมู่บ้านก่อน
ค่ะ อ๋อก็
เพราะว่าต้องไปปรึกษาก่อนแต่ก็
ค่ะ ค่ะ
มาทำก็ต้องทำให้ถูกระเบียบนะพูดง่ายๆต้องให้อยู่ในระเบียบอยู่ในกฎเกณฑ์ของกฎหมายครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะและนี่ก็เป็นแนวคิดและการบริหารจัดการองค์กรของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทรายมูลค่ะท่านวิเชียรผลขาวนะคะซึ่งวันนี้ท่านได้ให้เกียรติมาให้ข้อมูลกับเราในเรื่องของการบริหารจัดการองค์กร ให้ได้ผลและมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะและภายใต้การบริหารและจัดการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้ได้ผลและมีประสิทธิภาพมากที่สุดนั้นนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปพบกับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลทรายมูลค่ะ เราจะไปดูกันนะคะว่า ท่านมีหลักในการควบคุม และบริหารงานให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ บรรลุเป้าหมายที่วางไว้อย่างไรบ้าง ไปพบกับท่านได้เลยค่ะ
หลักการบริหารงานทั่วไปภายในองค์กร จะยึดหลักธรรมาภิบาลนะคะ คือ 1. หลักนิติธรรม 2. คุณธรรม 3. ความรับผิดชอบ 4. การมีส่วนร่วมของประชาชน 5. หลักความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ 6. หลักความคุ้มค่า ส่วนการบริหารงานบุคคลนี้เราจะยึดหลัก ระบบคุณธรรม เพื่อให้บุคลากรนั้นมีขวัญและก็กำลังใจในการทำงานค่ะสำหรับภาคประชาชน เราจะยึดถือการมีส่วนร่วมของประชาชนในท้องถิ่น เพื่อสนองตอบความต้องการของชุมชนเป็นหลัก ภายใต้กรอบนโยบายของรัฐบาลนะคะ แล้วก็ยึดถือ การระเบียบกฎหมาย เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดต่อองค์กรค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับตำบลทรายมูลของเราไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการภายในองค์กร ภายใต้หลักธรรมาภิบาล การส่งเสริมอาชีพต่างๆ การสนับสนุนการศึกษา ศิลปะ วัฒนธรรมประเพณีในท้องถิ่น พวกเราขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดี สวัสดีค่ะ